คนค่ะแล้วก็การที่เราจะมาเป็นตัวแทนก็จริงๆเจียวน่ะ1 เดือนนะคะเจียวก็ตัดสินใจเป็นตัวแทนเลยนะคะเพราะว่าทานแล้วมีผลลัพธ์นะคะเนาะผลลัพธ์ที่ชัดเจนกับเจียวนะคะเอวหายไป2 นิ้วเจียวก็ถือว่าตัวเองมีผลลัพธ์แล้วนะคะทุกคนทีนี้เรามั่นใจในสินค้านะคะเราอยากจะส่งต่อให้กับลูกค้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเจียนมองไม่เห็นลูกตาสักลูกตาเลยนะคะเพราะว่าไลฟ์ทางเพจนะคะเนาะถ้าไม่คอมเมนต์ขึ้นมาเจียนจะไม่เห็นใครเลยนะคะทุกคนค่ะทางเพจนะคะทางเพจนะคะเพราะมองไม่เห็นเลยนะคะเขาไม่ขึ้นโชว์เลยค่ะนะคะถ้าคอมเมนต์ขึ้นมาเจียนถึงจะเห็นนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับ ตัวแทนใหม่นะคะทุกคนนะคะที่เข้ามาสู่ออนไลน์นะคะอาจจะ แบบมีความกังวลนะคะที่จะมาสร้างตัวตนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะใหม่ๆเราอาจจะเขินจะอายนะคะในการไลฟ์สดอาจจะไม่กล้านะคะแล้วก็ไม่รู้จะโพสต์ยังไงทุกคนเราต้องเรียนรู้นะคะแล้วก็ต้องศึกษานะคะถ้าเกิดว่าแม่ทีมมาให้ความรู้ในห้อง train ในกลุ่ม train ผู้นำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเราต้องเข้าอย่าให้ขาดนะทุกคนนะคะเพื่อที่จะไปนำความรู้นั้นมาพัฒนาตัวเองนะคะเหมือนดังจียอนแรกๆเลยทุกคนนะคะในการแต่งกายก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรเราไม่ได้เรียนรู้ค่ะเราไม่ได้รู้มาก่อนหน้านั้นว่าการทำธุรกิจออนไลน์การมานั่งไลฟ์ต้องแต่งตัวยังไงนะคะต้อง มีทักษะยังไงนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เก่งแต่ก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนนะคะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะแต่งตัวก็ไม่เป็นนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ไลฟ์แรกก็ประเสอะประสะมาเลยนะทุกคนค่ะไม่เป็นไรนะคะไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแล้วก็ ศึกษาเอาเรียนรู้เอายังไงเดี๋ยวเราก็เก่งไปเรื่อยๆพัฒนาตนไปเรื่อยๆนะคะ มือใหม่อาจจะแบบกลัวในการไลฟ์นะทุกคนเพราะว่าใหม่ๆมันจะกลัวหมดเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็อายเขินนู่นนี่นั่นนะคะแต่ถ้าเราได้ลองไลฟ์แล้วนะทุกคนมันจะสนุกนะคะถ้าเกิดว่าเราอ่ะชอบในการส่งต่อนะเจียวนะถ้าเจียวคิดนะคือเจียวชอบในการส่งต่อเนาะก็เลยมันก็เลยง่าย จากที่ว่าเราเอามาส่งต่อมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยมันก็เลยง่ายว่าอ๋อไลฟ์สดมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากเกินไปนะคะแค่แบบออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าเราทานโปรตีนนะคะวันละ4แคปเนี่ยทำให้รอบเอวของเราหายไป2 นิ้วใน1 เดือนเท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะก็แค่แชร์ประสบการณ์ของเราที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะแชร์ออกไปให้เพื่อนนะคะเท่านั้นเองนะคะซึ่งมันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเราเราจะแบ่งปันได้ง่ายทุกคนนะคะอะไรที่เราใช้แล้วเกิดผลลัพธ์จริงๆเราจะส่งต่อออกไปได้ง่ายนั่นเองทุกคนค่ะนะคะใหม่ๆเราจะพูดวกไปวนมานิดนึงนะคะมันเป็นธรรมดาของมือใหม่นะคะทุกคนค่ะแล้วก็การแต่งเนื้อแต่งตัวบางท่านเจียนเห็นเนาะในการไลฟ์เนาะเจียนก็ไปดูย้อนหลังของตัวเองนะทุกคนว่าไลฟ์แรกไลฟ์ใหม่ๆของเจียนเนี่ยคือไลฟ์ยังไงนะทุกคนบางท่านเดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่งแล้วเดินมาข้างหลังก้าวหนึ่งแล้วก็เหมือนโยกเยกกับทุกคนในการไลฟ์สดอันนี้ก็จะต้องปรับปรุง บุคลิกของตัวเองด้วยนะคะซึ่งจียอนก็ไปดูตัวเองมานะคะถ้าเกิดว่ามันก็มีเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงมากนะคะแต่เราเวลาเราไปเห็นท่านอื่นเนาะท่านอื่นเราดูมาเพื่อที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะทุกคนค่ะไม่ได้ไปว่าเขานะทุกคนต้องเอามาเปรียบมาปรับปรุงตัวเองนะคะว่าเราเป็นแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครที่ไลฟ์ดีๆเราก็แบบโอ้คนนี้ไลฟ์ดีคนนี้ไลฟ์แล้วดูมีแบบทรงพลังอะไรเงี้ยทุกคนเราก็ไปเก็บเอาของเขามาทุกคนค่ะนะคะในวันนี้เจียนก็ยังคงค่ะที่แบบการพูดเร็วเกินไปนะคะ <laughs> นะคะพูดไวเกินไปนะคะแล้วก็ต้องพูดให้ได้ใจความมากกว่านี้อันเนี้ยรู้นะคะว่าประเด็นของตัวเองคืออะไรนะทุกคนวันนี้เรามาส่งต่อในสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคนค่ะค่อยๆพูดไปนะคะค่อยๆแบบว่าลำเลียงเรื่องราวต่างๆทั้งหลายของเราไปนะคะทุกคนค่ะ ทานสินค้าแล้วดีจนอยากจะเป็นตัวแทนนะคะเหมือนกับ ตัวแทนของจียอนที่ทานแล้วดีนะคะทานแล้วอยากจะเป็นตัวแทนเหมือนกันเห็นไหมคะถ้ามันตอบโจทย์เราก็อยากจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆแต่ก็มีลูกค้าบางกลุ่มนะคะทุกคนที่ทานแล้วมีผลลัพธ์แล้วเอวหายไป 4-5 นิ้วน้ำหนักหายไป10 โลนะคะลูกค้าที่จียอนดูแลอยู่นะคะทุกคนแต่ไม่ได้สนใจที่จะเป็นตัวแทนนะคะเพราะว่าเขาไม่พร้อมที่จะส่งต่อนะคะมันก็จะมี ประเภทนี้อยู่ด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะถ้าไม่งั้นก็คงจะมีแม่ค้าออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะคะถ้าแบบชอบส่งต่อเหมือนกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะก็ต้องมีบ้างนะทุกคนเหมือน แบบนี้เลยนะคะอย่างเจียวเนี่ยชอบส่งต่อเราก็สามารถที่จะทำออนไลน์ได้ใช่ไหมคะทำด้วยความใจรักนะทุกคนใจรักทุกคนแล้วเราอ่ะมีความอดทนรอได้นะคะ1 ถึง 1 เดือนเนี่ยเจียวน่ะได้ยอดขาย 20,000 กว่านะทุกคนซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะมือใหม่ที่แบบขายดีนะคะเท่าที่เจียนไปฟังเพื่อนๆนะคะที่เขาขายเดือนแรกอ่ะเขาขายได้แค่1,000 2,000นะคะซอง2ซองอย่างเงี้ยทุกคนขานะคะแต่เจียนได้ยอดขายเดือนแรกอ่ะ 26,000 นะคะทุกคนค่ะนะคะเพราะว่า ช่วงนั้นอ่ะมีเพื่อนนะคะมีเพื่อนแล้วก็มีลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศทุกคนที่เขาสั่งมาทีนึงเยอะอย่างเงี้ยเจียนก็เลยได้ออเดอร์ตรงนั้นอ่ะมันเยอะนะทุกคนซึ่งพี่เขาสั่งทีนึงมันเยอะไงทุกคนไม่ได้สั่งทุกเดือนทุกเดือนนะคะแต่เขาสั่งทีนึงเยอะๆแล้วทีนี้ก็เอาไปตุนนะคะก็เลยทำให้ยอดขายของเจียนอ่ะขึ้นลงขึ้นลงเป็นแบบนี้ทุกคนเพราะว่าบางทีลูกค้าประจำที่เขาซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเว้นเดือนอ่ะทุกคนนะคะไม่ได้มาซื้อทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะคะเราต้องแบบว่า เข้าใจด้วยว่าถ้าเกิดว่าเดือนไหนที่ยอดของเราตกใช่ไหมคะแล้วเราจิตตกไปด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะทุกคนค่ะเพราะว่าการที่เรามาทำธุรกิจออนไลน์มันก็มีบ้างที่ได้เยอะได้มากได้น้อยนะทุกคนเดือนนี้เขาอาจจะตุนของไว้อยู่ใช่ไหมคะเดือนนี้เขาอาจจะไม่สะดวกที่จะซื้อแต่เดือนหน้าแน่นอนว่ายอดขายของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเขาก็มาซื้อของเราอีกอย่างเงี้ยทุกคนมันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ทุกคนค่ะแต่พยายามที่จะหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะพยายามที่แบบจิตเรามันไม่ตกนะคะทุกคนที่แบบโอ้ยอดขายเราตกนะคะเดือนถ้าพูดถึงเดือนนี้นะเจียนได้ยอดขายอยู่ที่เกือบ 60,000 เนาะ57,000 ค่ะ 57,000 นะคะ660 บาทนะทุกคนแต่กำไรมันได้เยอะเพราะว่าเจียนอะ อะไรนะคอลลาเจน <laughs> คอลลาเจนอะกำไรจะเยอะใช่ไหมคะอ่ะสต็อกคอลลาเจนมาทุกคนนะคะแล้วก็ มัน up เป็น100หมดเลยนะทุกคนกำไรมันก็เลยต่างกันนะทุกคนค่ะต่างกันถึงแม้ว่าบางท่านอะยอดขายอาจจะเยอะใช่ไหมคะแต่สต็อกของอะ น้อยอะใช่ไหมคะก็จะได้กำไรน้อยใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเราสต็อกของอะ rate มันเยอะนะคะทุกคนกำไรก็เยอะตามนั้นเลยนะคะก็เลยได้กำไรนะคะเดือนนี้ 20,000 นะคะถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับแม่บ้านอย่างจียอนเนี่ยนะคะที่ยังคงมีรายได้เข้ามาเสริมเข้ามาเติมเข้ามาแบบว่าทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะมีคุณภาพมากขึ้นจากเป็นแม่บ้านไม่มีงานทำนะคะนวดก็ไม่ได้นวดนะคะสามีก็ไม่ได้นวดนะคะทุกคนค่ะเจนก็ออกมายืนไลฟ์ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะออกมาสร้างตัวตนทุกวันออกมาออกกำลังกายทุกวันนะคะอาจจะมีหลุดบ้างเป็นบางวันเพราะว่าอาจจะไปทำธุระนะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง TikTok ของแม่จียอนนะคะเข้ามาแล้วทักทายจียอนก่อนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ช่องของแม่จียอนนะคะในยามบ่ายนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะทุกคนต้องมีความแบบมั่นใจในตัวเองนะคะที่เราจะมาทำธุรกิจออนไลน์วันนี้เรามั่นใจเต็มที่ว่าเราสามารถส่งต่อสินค้าของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราที่เราทานแล้วมันดีขึ้นอย่างคอลลาเจนวิตามินซีอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะคะทานคู่กันอย่างเงี้ยทำให้ผิวพรรณของเรากระจ่างใสขึ้นทำให้ผิวพรรณของเราออร่าขึ้นทำให้ผิวพรรณของเรามันนุ่มชุ่มชื่นขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนเราก็ พร้อมที่จะส่งต่อให้กับเพื่อนๆของเราได้ทุกคนค่ะต้องใช้เวลานิดนึงในการสร้างตัวตนนะเจียมจะบอกก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ 6-7 เดือนที่เจียนทานโปรตีนนะคะทานคอลลาเจนมานะคะนับ10ซองแล้วนะคะทุกคนค่ะเมื่อวานลองนับดูแล้วนะคะ10ซองนะคะทุกคน10ชุดแล้วนะทุกคนเลยทำให้ผิวพรรณของเจียนอ่ะมันดูดีขึ้นสว่างไสวขึ้นก็เพราะว่าเราอัดคอลลาเจนนะคะกับวิตามินซีไปนั่นเองทุกคนเราต้องลงทุนกับตัวเองก่อนนะคะถ้าอยากจะมีผลลัพธ์ไวๆอยากจะมีผลลัพธ์เร็วๆกับสินค้านะคะ ต้องทานแบบไม่ประหยัดนะทุกคน จากที่ว่าถ้าทานแบบงบประหยัดใช่ไหมคะ1ช้อนใช่ไหมคะก่อนนอนหรือตื่นนอนนะคะตอนท้องว่างใช่ไหมคะแล้วก็วิตามินซี1แคป1เม็ดใช่ไหมคะต่อ1วันแต่ว่าจียอนอัดทุกคนเพื่อที่อยากจะให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็อยากจะมีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นนะคะไม่อยากให้มันช้านั่นเองทุกคนจียอนก็เลยอัดคอลลาเจนไปนะคะวันละ 3-4 ช้อนทาน2เวลานั่นก็คือ ก่อนนอน2นะคะตื่นเช้าตอนเช้าเลยตอนเนี่ยตอนที่เจียนมายืนชงกาแฟนะคะแล้วก็ทานโปรตีนเนี่ยเจียนก็จะชงคอลลาเจนก่อนนะทุกคนแล้วก็ทานพร้อมกับวิตามินซีนะคะ1เม็ดนั่นเองค่ะทาน2ช้อนแล้วก็นี้1นะคะทานทุกเช้าทุกคนนะเจียนก็พิสูจน์กับตัวเองนะคะลงทุนกับตัวเองก่อนนะเพื่อที่จะให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเราถึงจะส่งต่อสินค้าของเราได้ทุกคนนะคะพอเจียนมีผลลัพธ์ทุกคนนะคะทีนี้เจียนขายง่ายนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทานจริงแล้วผลลัพธ์มันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงนอกจากเพื่อนๆ ของเจียนทาง Facebook เนาะที่ไม่ได้เห็นอาจจะไม่ได้เห็นกันตัวจริงๆแต่เจียนอ่ะก็ได้ขายให้กับเพื่อนๆด้วยแล้วยังคงมีลูกค้าที่เราเห็นกันตัวเป็นๆนะทุกคนเราเห็นกันทุกวันทุกวันนะคะเราเห็นกันบ่อยๆเราเห็นกันแถวๆนี้อย่างเงี้ยทุกคนเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของจียอนไปเขาเห็นผิวที่มันสว่างไสวขึ้นทุกคนเขาเห็นผิวที่มันเรียบเนียนของจียอนนะคะแล้วทีนี้ก็ทำให้เขากล้าเปิดใจทุกคนนะคะคอลลาเจน890ทุกคน นะคะเขาก็ตัดสินใจที่จะซื้อกับจียอนเพราะอะไรเพราะผลลัพธ์มันเห็นชัดเจนอยู่แล้วจียอนเป็นรีวิวที่เดินไปให้เขาเห็นนะทุกคนวันก่อนเนาะที่เขาตัดสินใจซื้อหลายท่านเลยนะทุกคนลูกค้าของจียอนที่อยู่ในบ้านเนี่ยละแวกบ้านเนี่ยก็คือเป็นลูกค้าประจำเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือเพื่อนบ้านทุกคนเพื่อเขาบอกกันว่าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนจะบอกว่าขายให้กับเพื่อนขายยากที่สุดอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ แต่มันก็ไม่เสมอไปนะคะแต่เราต้องทำตัวเองให้เป็นผลลัพธ์ก่อนเราถึงจะขายให้เพื่อนได้ง่ายเลยทีเนี้ยเราจะขายให้เพื่อนง่ายเลยนะคะ คำว่าขายให้เพื่อนน่ะยาก อาจจะใช่ใน ระยะแรกอะทุกคนที่เขายังไม่เห็นผลลัพธ์เราอะเวลาเราพูดอะไรเขาจะไม่ค่อยเชื่อเพราะว่ามันไม่มีผลลัพธ์ให้เขาดูอย่างชัดเจนนะเขายังไม่เห็นความแตกต่างของเราฉะนั้นเขาก็เชื่อยาก ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเราแล้วเขาก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรคะบูลลี่เราด้วยซ้ำไปที่แบบเฮ้ยกินไปเถอะเฮ้ยทำไปเถอะอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยตามกระแสเขาสิอะไรเงี้ยทุกคนเราจะโดนคำแบบนี้กลับคืนมานะคะแต่ถ้าเรานะคะยังคงทำมันทุกๆวันยังคงทานทุกวันยังคงออกกำลังกายทุกวันแล้วเรามีความเปลี่ยนแปลงให้เขาเห็นให้กับเพื่อนของเราเห็นทุกคนเพื่อนของเราอ่ะเขาก็จะกลับมาหาเราหันหลังมาหาเราหมดเลยนะคะทุกคนค่ะนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ของแม่เจียงทุกท่านทุกคนเลยนะคะเนี่ยยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาแวะนะคะจียอนนะคะในยามบ่ายนี้นะคะทุกคนค่ะนะขอบคุณค่ะนะคะทุกคนเจียนขายให้กับเพื่อนได้เพราะว่าเจียน มีผลลัพธ์ให้กับเพื่อนนะคะ ก่อนหน้านั้นอ่ะเจียวน่ะจะเป็นคนผิวมอยๆดำๆคล้ำๆนะทุกคนโทรมๆนะคะผอมจริงแต่ว่ามีพุงเพราะว่าพุงของเจียนที่มันเกิดขึ้นคือไขมันสะสมนะคะแล้วก็เป็นช็อกโกแลตซีสต์ที่รังไข่นะคะเป็นช็อกโกแลตซีสต์ที่รังไข่เนี่ย เวลาเป็นรอบเดือนทุกคนมันจะป่องๆทุกคนมันจะป่องเลยนะคะเหมือนคนท้องได้ประมาณ5เดือนนะคะอันนี้คือเป็นสาเหตุทำให้พุงของเจียนอ่ะย้วยๆยันๆแล้วทำให้มันเหมือนคนมีไขมันตรงหน้าท้องอ่ะซึ่งไขมันมันก็มีอยู่จริงทุกคนแล้วก็มันยังบวกกับ ที่เราเป็นซีสต์อีกนะทุกคนก็เลยทำให้ท้องมันป่องท้องมันยื่นออกมามันเลยดูไม่สวยไม่งามนะคะแล้วบวกกับผิวที่มันคล้ำๆของจียอนเนาะทำให้หลายๆท่านหลายๆคนมองจียอนก็เหมือนกับว่าเพื่อนเพื่อนจะมองเราโทรมๆนะคะเหมือนคนไม่สบายนั่นคือเรื่องจริงค่ะนะคะจียอนก็ไม่สบายจริงๆนะคะเป็นคนป่วยขี้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะแต่ก่อนเนาะ ซึ่งได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะไปผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะไตก็เหลือ1ข้างทุกคนนะคะใช้ข้างเดียวนะคะโดยที่การงดการทานเค็มนะทุกคนค่ะแล้วไตเหลือข้างเดียวเนี่ยสามารถทานโปรตีนได้เหรอจียอนนะคะสามารถทานได้นะคะทุกคนค่ะนะคะเพราะว่าจียอนทานมาแล้วนะคะตอนนี้เข้าเดือนที่7แล้วนะคะทุกคนนะคะทานได้แล้วยิ่งทำให้สุขภาพของจียอนดีขึ้นนะคะทานโปรตีนแล้วออกกำลังกายทำให้ซีสต์ของจียอนฝ่อไปทุกคนนะคะทำให้พุงมันยุบไปนะคะหายไปตั้ง6นิ้วนะคะทุกคนค่ะ พอใจไหมกับ ผลลัพธ์ที่ตัวเองได้พอใจนะคะเอวเหลือ25ทุกคนนะคะ สะโพก34เมื่อเช้าวัดนะคะเมื่อเช้าวัดโชว์ด้วยนะทุกคนค่ะนะคะเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วเรามีผลลัพธ์เราก็จะขายง่ายทุกคนแม้กระทั่งขายให้กับเพื่อนๆที่เขาอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นด้วยกับเราในตอนแรกทุกคนพอเราเปลี่ยนแปลงให้เขาดูนะเพื่อนเราจะเป็นลูกค้าประจำของเราเลยนะคะเพื่อนของเรานั่นแหละที่เขาจะมาเป็นลูกค้าประจำของเรานะแล้วเขาจะอยู่กับเราได้นานยาวนานกว่าลูกค้าที่แบบว่ามาลองชิมอ่ะทุกคนจะมีลูกค้าที่แบบลองชิมนะคะมีทุกที่นะทุกคนค่ะเนาะเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่แบบบางคนก็ขายเซรั่มขายสบู่ใช่ไหมคะก็ซื้อครั้งเดียวก็จบนะคะไม่ตามไม่ต่อเนี่ยก็คือเขามาลองใช้มาลองทดลองเฉยๆนะคะเหมือนกันในวันนี้ก็มีคนทดลองเหมือนกันทุกคน <laughs> ด้วยหลายปัจจัยทุกคนอาจจะลองแค่ชุดเดียวนะคะเป็นชุดทดลองอย่างเงี้ยลองเฉยๆอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเขาจะไม่ลองเฉยๆทุกคนเขาจะทานนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามที่แม่ค้าบอกนะคะแนะนำเขาแล้วทีนี้เขาจะได้ผลลัพธ์พอเขาได้ผลลัพธ์ปุ๊บเนี่ยเขาจะอยากทานอย่างต่อเนื่องเหมือนดั่งจียอนจียอนก็เป็นลูกค้ามาก่อนเนาะก่อนที่จะมาเป็นแม่ค้าก็ต้องเป็นลูกค้ามาก่อนแน่นอนค่ะทุกคนค่ะนะคะเพราะเรายังไม่รู้จักนะคะที่มาที่ไปนะคะเราก็ต้องซื้อจากแม่ค้าใช่ไหมคะพอเราเป็นลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะเวลาแม่ค้า แนะนำนะคะ ยังไงทานยังไงนะคะออกกำลังกายยังไงนะคะ มีวินัยในการกินอาหารยังไงเนี่ยถ้าเราทำตามที่แม่ค้าแนะนำรับรองได้แน่ว่าพุงของเราก็ยุบเหมือนกันค่ะซึ่งเจียนก็นำเอาเคล็ดลับที่พี่ฝนเนาะซึ่งเป็นแม่ทีมของเจียนซึ่งเป็นแม่ค้าเจียนเป็นลูกค้านะคะที่พี่ฝนดูแลเจียนเจียนก็เอาไปดูแล ลูกค้าต่อนะคะ ด้วยการที่แบบเราก็ดูแลลูกค้าต่อว่าเราก็บอกลูกค้าต่อเหมือนที่เราทานมาเราทานยังไงให้ได้ผลลัพธ์นะคะเราก็ส่งต่อให้กับลูกค้าเหมือนกันเจียนก็จะบอกลูกค้าแบบนี้เหมือนกันค่ะว่าพี่ทานแบบนี้นะคะพี่น้ำหนักเท่านี้พี่ทานอย่างนี้นะคะพี่ต้องลดตรงนี้นิดนึงนะคะปกติพี่ทานไหมเจียนจะสอบถามลูกค้าว่าชอบทานแบบนี้คะปกตินู่นนี่นั่นทุกคนเราต้องมีการคุยกับลูกค้าก่อนที่เราจะ เขาเรียกอะไรคะตกลงซื้อสินค้ากันใช่ไหมคะให้กับเจียนดูแลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งวันนี้ก็มีลูกค้าที่ทักมาสั่งสินค้านะคะเซ็ตทดลองไปนะทุกคนค่ะเซตนี้เนาะ ซึ่งติดตามเจียนมานานแล้วทุกคนค่ะเขามองเรามานานแล้วนะคะเขามองเขาติดตามเรามานานแล้วนะคะ ส่องมานาน <laughs> ส่องมานานซึ่งเขาก็เห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างไปเรื่อยๆเอานะทุกคนค่ะจียอนก็สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันเลยนะคะหุ่นก็สวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันเลยนะคะส่องมาตั้งนานส่องมาได้ 3-4 เดือนทุกคนอ่ะมาตัดสินใจที่จะทดลองในวันนี้ทุกคนนะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าในระหว่าง 3-4 เดือนที่ผ่านมาจียอนก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะทานแล้วออกกำลังกายใช่ไหมคะผิวพรรณก็ดีขึ้นเพราะว่าจัดคอลลาเจนกับวิตามินซีไปใช่ไหมคะ ทานพัดไปอีกอย่างเงี้ยนะคะผิวพรรณก็ต้องดูดีขึ้นนะคะดูสว่างไสวขึ้นแล้วก็หุ่นก็ยังลีนลงอย่างเงี้ยนะคะมันตั้ง 3-4 เดือนอะทุกคนมันต้องมีการพัฒนาทุกคนถ้าเราทานแล้วเรามีวินัยอะนะคะเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะส่องแค่ วันสองวันส่องแค่อาทิตย์หนึ่งแล้วตัดสินใจเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะลูกค้าก็จะหุ่นใกล้เคียงกับจียอนแล้วแหละ นะคะใช่ไหมคะเราไม่ส่องนานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยจียอนก็ไม่ได้ส่องพี่ฝนนานขนาดนั้นนะทุกคนค่ะนะด้วยความที่เราอยากจะลดพุงนะเพราะว่าจียอนมีพุง ก็อยากจะลดแล้วก็ไม่ได้ส่องนานค่ะทุกคนตัดสินใจที่จะทดลองเลยนะคะไม่มีตังค์ทุกคนก็ไปรับจ้างเข้ามานะคะไปรับจ้างมาซื้อทุกคนค่ะนะด้วยความที่เราอยากจะหุ่นสวยอยากจะหุ่นดีทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรที่เราไม่ต้องลงทุนค่ะนะยังไงเราก็ต้องลงทุนนะคะอย่างน้อยเราก็ลงทุนไปทำงานเพื่อที่จะได้มาทานโปรตีนนะทุกคนเพื่อที่จะให้เราแข็งแรงแล้วก็หุ่นสวยหุ่นแซ่บของเรากลับคืนมาในวัย38 ปีเหมือนจียอนนะคะ จียอนอายุ38 ปีนะคะกำลังจะเข้า39ในวันที่9มีนานี้นะคะเนาะ ก็อยากจะดูแลสุขภาพเอาไว้นะทุกคนอยากจะ save ร่างกายเอาไว้ให้มากที่สุดนะทุกคนให้อยู่กับเราได้ไปนานๆนะคะวันนี้ไม่พอที่เราจะมีสุขภาพที่ดีแล้วยังไม่พอนะทุกคนค่ะโบต้าพีนะคะยังคงให้รายได้ให้กับจียอนเพิ่มขึ้นมาอีกทุกคนนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็น เป็นอีกที่หนึ่งที่จียอนอ่ะเป็นบ้านหลังหนึ่งที่จียอนต้องอาศัยอยู่นะทุกคนค่ะเพื่อที่จะเราอ่ะมีข้าวมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งที่มีเพียบพร้อมทั้งข้าวปลาอาหารแห้งนะทุกคนนะนั่นก็คือการออกมาส่งต่อการที่เรามาเป็นตัวแทนเป็น partner ของบริษัทแล้วเราก็มาส่งต่อทุกคนเรารับของมาแล้วนะคะเราก็เอามาส่งต่อให้กับลูกค้าซึ่งแปลมาเป็นเงินให้กับเราใช่ไหมคะทีนี้เงินก็จะไปแปลเป็นข้าวปลาอาหารแห้งทั้งหลายเลยที่เราก็เอามาบริโภคต่อนะทุกคนบ้านหลังนี้นะคะให้รายได้กับจียอนนะคะที่จียอนได้มา เจือจุนนะทุกคนครอบครัวของเราได้นะทุกคนค่ะเราก็จะได้แบบมีเงินให้ลูกทุกคนนะคะแล้วก็จ่ายค่านมค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่อมีอะไรตั้งหลายเหล่ทุกคนค่ะนะคะแล้วจียอนก็ยังคงทำ ธุรกิจของตัวเองเนาะนั่นก็คือการทำสวนทำไร่อุ้ยนะคะทุกคน ธุรกิจนะทุกคน ธุรกิจของตัวเองนั่นก็คือธุรกิจนะทุกคนค่ะนั่นก็คือการขึ้นสวนขึ้นดอยขึ้นไร่นะทุกคนนะคะนั่นก็คืองานสามีทุกคนการเพาะปลูกนะคะพืชผักสวนครัวนั่นเองทุกคนแต่กว่าจะได้ผลกำไรกว่าเราจะได้ผลลัพธ์นะทุกคนกว่าเราจะได้ เขาเรียกอะไรคะค่าตอบแทนกว่าเราจะได้ขายทุกคนต้องใช้เวลานะคะมันไม่ได้ปลูกเหมือนเม็ดม่วงทุกคน เม็ดม่วงไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวแดดนะทุกคน ไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องจ้างคนงานด้วยนะคะเอาตัวเองเป็นรีวิวนะทุกคนเอาตัวเองเป็นพนักงานนะคะก็คือพนักงานที่ออกมานั่งไลฟ์ออกมายืนไลฟ์นะคะ โดยที่ มีการลงทุนเหมือนกันแต่แน่นอนว่าคุณจะ ไม่ขาดทุนนั่นก็คือราคาไม่ขึ้นไม่ลงราคาจะเท่าเดิมนะคะนอกจากว่าคุณจะสต็อกเพิ่มขึ้นคุณก็จะได้กำไรมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะไม่มีการเสี่ยงนะคะต่อ อากาศทุกคนไม่มีการเสี่ยงต่อฝนฟ้าอากาศนะทุกคนค่ะไม่ต้องกลัวโดนแดดโดนฝนนะคะเพราะมันอยู่ในซองซิปเรียบร้อยแล้วทุกคนและก็นานเก็บไว้นานได้ถึง2ปีทุกคนไม่ถึง2ปีก็หมดแล้วนะทุกคนค่ะ ประมาณนี้ทุกคนแต่ว่าพืชผักสวนครัวนะคะที่สามีของจียอนนะคะทำอยู่นั่นก็คือต้องใช้เวลาในการปลูกทุกคนแล้วก็การเก็บเกี่ยวนั่นเองทุกคนค่ะวันนี้เราต้องจ้างคนไปปลูกเห็นไหมเราต้องลงทุนแล้วนะคะเราต้องซื้อนะคะผลผลิต เชื้อใช่ไหมคะนั่นก็คือลงทุนแล้วทุกคนนะคะเราต้องลงทุนอีกอะไรอีกคะน้ำมันนะคะไปตัดหญ้าทุกคนนะคะไปฉีดยาอุ้ยหลายอย่างนะคะหลายประการนะคะถ้าลงทุนไปก็ต้องจดไว้นะคะทุกคนว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่แล้วนะทุกคนแล้วลงทุนไปแล้วเรายังไม่รู้เลยนะคะว่า พืชผักที่เราปลูกอ่ะมันจะได้กำไรไหมหรือมันจะขาดทุนนะ